สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการบันทึกหน้าจอนะครับบันทึกหน้าจอให้มีเสียงเหมือนที่ผมพูดอยู่ในขณะนี้นะครับ ในการบันทึกหรือว่าเราจะบันทึกหน้าจอ Cubase ให้ไม่มีเสียงไปพร้อมกันด้วยนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับต่อไปนะครับถ้าใครเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ในการอัดหน้าจอนะครับหลักๆต้องมีอยู่สอง สองสิ่งนี้นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับผมใช้ Bandicam นะครับเป็นโปรแกรมบันทึกหน้าจออ่ามันจะบันทึกหน้าจอทุกอย่างที่เราเปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับสองนะครับก็ต้องมีตัวนี้นะครับก็คือ voicemeeter นะครับเป็น driver voicemeeter เป็น driver เสียงนะครับซึ่ง เราต้องมีสองสิ่งนี้นะครับถึงจะบันทึกหน้าจอแล้วก็มีเสียงไปพร้อมกันด้วยนะครับก็ให้ทุกคนนะครับไปโหลดมานะครับสองอันนี้อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับมันสามารถบันทึกหน้าจอได้ครั้งละสิบนาทีมันจะตัดนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น driver ฟรีนะครับ ลองไป search ใน Google ได้เลยนะครับ ว่า voicemeeter นะครับแล้วก็ Bandicam นะครับก็มีให้โหลดนะครับโหลดฟรีมาแล้วก็ install ลงเครื่องให้เรียบร้อยนะครับทีนี้ตามที่สมาชิกใน YouTube นะครับขอมาว่าอยากจะบันทึกเสียงหน้าจอไปพร้อมกับบันทึก Cubase นะครับให้มีเสียงไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเราลงลงโปรแกรมแล้วก็ลง driver ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเปิดสองสิ่งนี้ขึ้นมานะครับก็คือ Bandicam นะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ต้องเปิดเหมือนกันนะครับถ้าเราลงแล้วเราไม่เปิดตรงนี้นะครับเสียงมันก็จะไม่เข้านะครับเราต้องเปิดขึ้นมานะครับ ในขณะที่เราบันทึกไปนะครับเราก็ห้ามปิดนะครับตรงนี้ย่อได้แต่ห้ามปิดนะครับ ต้องเปิดขึ้นมานะครับ ถ้าเราตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วเราสามารถย่อได้แต่ว่าห้ามปิดออกนะครับถ้าไม่งั้น ตัว Bandicam นะครับมันจะ ไม่บันทึกเสียงให้เรานะครับโดยที่ใน Bandicam นะครับในการเซต ในการตั้งค่านะครับผมก็จะให้ลองมาดูที่ผมตั้งค่าเลยนะครับก็คือมาที่ Setting ครับ ตรง Sound ตรงนี้นะครับให้เราติ๊ก Record Sound ไปด้วยนะครับแล้วเลือกตรง Sound Device ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็น Voicemeeter Output ตรงนี้นะครับ วี บี Audio Voicemeeter ทั้งสองเลยนะครับ ดูแล้วก็ทำตามผมได้เลยก็ลองดูนะครับผมก็ตั้งค่าตามนี้นะครับมันก็มีเสียงตามที่ผมพูดอยู่ในขณะนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดโอเคไปนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะ ตั้งค่าได้นะครับ Record Stop Key นะครับ ก็คือหมายถึงว่าถ้าผมตั้งไว้ที่ เอฟ สิบสอง ผมกด เอฟ สิบสอง มันก็จะบันทึก กดอีกครั้งมันก็จะหยุดบันทึกนะครับ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็น Key Service เป็นคีย์ลัดนะครับ ใครอยากตั้งหรือไม่อยากตั้งก็ได้นะครับ แล้วก็กดเอาตรงนี้ก็ได้ เอาเมาส์กดคลิกเอาก็ได้นะครับวิดีโอ audio แล้วก็สามารถตั้งได้นะครับว่าไฟล์ที่เราอัด ให้เป็นไฟล์แบบไหน ไฟล์ไฟล์ เอ็ม พี สี่ หรือว่าไฟล์ เอ วี ไอ นะครับ ส่วนเสียงก็เป็น เอ เอ ซี ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมีให้เลือกแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตามนี้นะครับ ส่วนใน voicemeeter ตรงนี้นะครับ เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ เลขสองตรงนี้ก็คือจะเป็น Input นะครับ อ่า Input นะครับ ผมก็จะเลือกตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู ดี เอ็ม Input หนึ่งสอง นะครับ ก็คือตัวนี้เป็น Sound Card ของผมนะครับ Audience อ่าผมจะติ๊กตรงนี้นะครับ ลองทำตามผมก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นไมค์ที่เป็น Output สาม สี่ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ไมค์ที่ผมพูดอยู่มันก็ขึ้น ตรงตรงนี้นะครับ ไมค์หนึ่ง สอง ตรงนี้ เราสามารถเพิ่มความดังตรงนี้ได้นะครับ ดังเบาตรงนี้ได้ ส่วนตรง Output ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น ดับเบิลยู ดี เอ็ม Output ที่เป็น Sound Card ของเรานะครับ มันจะได้มีเสียงเพราะว่า ตัว Bandicam มันจะ รับ Output จากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่เราตั้ง Setting ตรงนี้แล้วตั้งเป็น Output ของ Voicemeeter นะครับ ทีนี้ ตรง Output ตรงนี้นะครับ เราใช้ Sound Card อะไรนะครับ เราก็เลือกของเรานะครับ ผมเลือกเป็น ดับเบิลยู ดี เอ็ม แล้วก็ Output หนึ่งสอง ที่เป็น Audience นะครับ เป็น Sound Card ของผมนะครับ สำหรับการตั้งค่าตัว Voicemeeter แล้วก็ Bandicam ก็มีแค่นี้นะครับ ห้ามปิดนะครับ เราต้องย่อลงนะครับ ถ้าเราปิดมันจะไม่มีเสียงเข้าใน Bandicam นะครับ ทีนี้เรามาเปิด Cubase นะครับ อพอเราเปิดมาที่ Cubase นะครับ การที่เราจะทำให้เสียง ของ Cubase นะครับ อัดหน้าจอไปด้วยนะครับ หรือว่าพร้อมกับเสียงพูดของผมอยู่นี้นะครับ ให้เรามาเซตตรงนี้นะครับ Studio แล้วมาที่ Studio Setup ตอนนี้มันเป็น Audience อยู่ใช่ไหมครับ ที่เป็น Sound Card ที่ผมใช้ทำเพลงนะครับ ทีนี้ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น Driver ของ voicemeeter นะครับ Virtual เอ เอส ไอ โอ ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็กด สวิตช์ไปนะครับ ทีนี้โปรแกรม Cubase นะครับ มันจะใช้ Driver ของตัวนี้นะครับ Voicemeeter Virtual ตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้แล้วเราก็กดโอเคไปนะครับ เราเลือก Voicemeeter Virtual เอ เอส ไอ โอ นะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็สามารถจะเล่นโปรแกรม Cubase นะครับ แล้วก็อัดหน้าจอให้มีเสียงไปพร้อมกันได้นะครับ
ป่ากี่เขาเคยผ่านที่สายทานกี่ท้องทะเล เคยแรมร้อนร่อนเร่ ไม่รวนเร มีแต่ลูกลุย พูดแล้วอย่าหาว่าคุย ที่กล้ารุยเพราะยังมีวิญญาณ วิญญาณแห่งความหลัง วิญญาณเมื่อครั้งลำเค็ญ คนต้องเวียนยากเข็น ด้วยความอยากเห็นสังคมดีงาม
ก็ได้แล้วนะครับ ในการอัดหน้าจอ Cubase ให้มีเสียงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปทำตามดูนะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงนะครับ เราก็สามารถลองตั้งค่าอื่นๆได้นะครับ